เบ้าหน้าพาปัง เปิดเจ็ดดาราสาวหน้าเก๋ มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร หากพูดถึงดาราสาวหน้าเก๋ที่มีเสน่ห์จนหยุดมองไม่ได้ในวงการบันเทิงไทยนั้นก็มีอยู่หลายคนเลยทีเดียว แต่จะหน้าเก๋จนพาปังขนาดไหนกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับเจ็ดคริสหอวัง ถ้าพูดถึงดาราสาวหน้าหมวยก็คงจะไม่พูดถึงผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ เพราะนอกจากจะเป็นนางเอกร้อยล้านคนแรกๆของวงการแล้ว สไตล์การแต่งตัวของเธอนั้นก็ยังแซ่บอย่าบอกใคร ไม่ว่าจะเป็นลุคสวย เซ็กซี่ หวานๆ หรือเซ่อๆ สาวคริสหอวังนั้นก็กวาดเรียบ เอาอยู่ทุกลุคได้หมดทุกแนวเลยจริงๆ อันดับหก โยเกิร์ตณัฐชา นางแบบหน้าเก๋ที่มีดีกรีเป็นถึงบัณฑิตปริญญาตรีและโทจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ และแจ้งเกิดกับบทบาทบุญมีในละครย้อนยุคอย่างเรื่องนางทาส และมีละครอื่นๆตามมาอีกมากมาย บอกเลยว่าเธอคนนี้นั้นสวยเลิศไม่แพ้ใคร เพราะสาวคนนี้ก็คว้าหัวใจของหนุ่มพีเคมาครอบครองไว้ได้ตั้งแต่แรกพบเลยทีเดียว อันดับห้า ต้าเหนิงกัญญวี นักแสดงสาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวหมวยที่แจ้งเกิดกับบทเจน สาวผมแดงสุดฮอตจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นสอง ที่บอกเลยว่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากกับหน้าตาสุดเก๋จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเธอ แล้วก็ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสาวคนนี้นั้นไปได้ไกลในวงการอย่างแน่นอน อันดับสี่ จริงๆวริศรา สำหรับสาวคนนี้หลายคนคงลงคะแนนให้เลยว่าสาวจริงๆนั้นเป็นนางแบบที่น่าเก๋มากๆอีกหนึ่งคน โดยสาวจริงๆนั้นเคยผ่านการประกวดไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ในปี สองพันสิบสอง จนได้รับรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว แถมยังเคยเข้าสังกัดโมเดลลิ่งของเกาหลี แถมปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นสมาชิกของ สองพันยี่สิบเอ็ด ราตรีอีกด้วย อันดับสาม หลินมัชนด เรียกได้ว่าเป็นนางแบบสาวหมวยหน้าปังที่ประสบความสำเร็จในการเล่นละครเรื่องหลงไฟอย่างมาก เห็นหน้าตามีเอกลักษณ์แบบนี้ การแต่งตัวของเธอนั้นก็ไม่เบาเหมือนกัน แถมดูจะชอบลุคลุยๆแบบสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นสาวหน้าเก๋สายสตรีทเลยก็ว่าได้ อันดับสอง ออกแบบชุติมนต์ นางแบบสาวที่ไม่ใช่แค่ชื่อที่เก๋ แต่หน้าตาของเธอนั้นก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร และยังประสบความสำเร็จเดินสายคว้ารางวัลในต่างประเทศ จากการเล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตอย่างเรื่องฉลาดเกมโกง แถมยังเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคน ที่ได้ร่วมเดินพรมแดงในเทศกาลหนังเมืองคานในปี สองพันสิบแปด อีกด้วย แค่เริ่มต้นเข้าวงการก็ปังสุดๆไปเลย อันดับหนึ่ง ก้อยอรัชพร เป็นสาวไอคอนแฟชั่นสตรีทในยุคนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับสาวหมวยร่างเล็กอย่างก้อยอรัชพร ที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่หน้าตาที่เก๋อย่างเดียว แต่ความสามารถของเธอนั้นก็เก๋มากๆ เพราะทำได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง จึงทำให้ครอบครองใจของหนุ่มนิกกี้ไว้ได้ และก็กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียว